ปึ๊บ โอเคนะครับคุณผู้ชมฮะ take สองครับ โอ้โห ไม่เคยนะ take สองครับคุณผู้ชมฮะไม่เคยจริงๆโอ้โหไม่อยากจะเชื่อว่า เออผมก็เพิ่งรู้นะว่าเออมันก็มีอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวผมขอดูซิว่ามันจะมีปัญหาอีกหรือเปล่า ผมว่าวันนี้ไม่ได้ไลน์แน่เลยอะ ผมดูทรงแล้วผมไม่น่ารอดวันนี้ผมขอดู สัญญาณภาพเสียงไม่เคยนะ โอเคมาเดี๋ยวผมขอ ขออนุญาตขออนุญาตอีกสักรอบหนึ่งกันนะครับ ขออภัยคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับคือเผอิญว่าเมื่อกี้เนี้ย มีปัญหาทางอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วผมก็เออ คือเราก็ไม่คุ้นนะแล้วก็เอ๊ะ เออเฮ้ยมันมีอะไรอย่างนี้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย โอเค ก็หวังว่าทุกคนจะให้อภัยผมแล้วกันนะครับก็ต้องเริ่ม take ใหม่เลยใช่ไหม โอเค เอออันนี้ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตของผมเหมือนกันนะก็ไม่เคยแบบต้องมาแก้ปัญหาอะไรอย่างนี้นะเออก็เออเข้าใจความแตกต่างของผู้สื่อข่าวเหมือนกันนะครับในเวลาเจอ cut take อะไรอย่างเงี้ยเนาะต้องมารวบรวมสมาธิใหม่ละกันเนาะโอเคนะครับก็ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยแล้วกันนะครับกับผมนายกิตนิ่มสุวรรณนะครับก็วันนี้เป็นช่วง อี พี ใหม่นะครับก็เป็นเอ่อสรุป Opp Day นะครับก็วันนี้ก็เป็นตัวแรกนะครับก็คือก็คือตัว โอ อาร์ นะครับก็ คือ ความจริงอ่ะ ของผมก็จะทำวันศุกร์ก็เป็นสรุปตัวคุยสัพเพเหระถูกไหมก็เป็นการสรุปภาพรวมของเซตนะครับแล้วก็วันอังคารก็เป็น คุยสนุกสไตล์ วี ไอ นะครับกับอาจารย์พี่บอลเนาะก็อันนี้ย้อนความใหม่ก่อนนะครับก็คือเมื่อกี้ ทำไปแล้วเทคแรกแล้วเน็ตมันตัด ผมไม่เข้าใจว่ามันยังไงคือฝนตกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเพราะว่าผมอยู่ในห้อง คือเสียงมันก็ไม่มีถูกไหมผมก็เลยเอ๊ะทำไมเน็ตมันตัดอะไรอย่างเงี้ยก็กลายว่าเมื่อกี้ก็เลย cut เลย take ใหม่เลย ก็เหมือนกับผมต้องเริ่มอัดอัดรายการใหม่อะไรอย่างเงี้ยเลยแล้วกันแล้วก็ก็ยังดีนะครับอันนี้คือข้อข้อเรียกว่าเสน่ห์ของรายการสดถูกไหมแต่ว่าผู้ผู้ชมที่อยู่ใน YouTube ก็ไม่ต้องกังวลใจนะครับเดี๋ยวผมจะอัพคลิปให้ก็เป็นมันก็ไม่เรียวแต่มันก็ไม่สดนะแต่มันก็เออโอเคก็ smooth ไปอีกแบบหนึ่งโอเคไหมแล้วล่ะโอเคประมาณอย่างนั้นเป็นต้นเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามารู้เข้าเนื้อหาของเรากันเลยละกันนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาละกันเนาะผมขอ share screen สักนิดนึงนะครับอ่าปึ๊บปึ๊บ โอเคนะครับมาลุยกันเลยละกันนะก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วยละกันนะครับถ้าเกิดว่าเอ่อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยด้วยละกันแล้วก็ อี พี แรกนะครับไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าแต่ก็จะพยายามทำให้รอดนะครับคุณผู้ชมครับโอเคนะเราสู้ไปด้วยกันนะครับคุณผู้ชมนะโอเคนะครับเริ่มเลยแล้วกันนะตัว โอ อาร์ นะครับหรือว่าปั๊มปตทของเรานั่นเองนะครับในส่วนของ อี วี เนี่ยเอ๊ะพูดผิด ผิดเริ่มก็ผิดเลยไหมคุณผู้ชมตัว โอ อาร์ นะครับก็มี outlook โครงสร้างรายได้ประมาณอย่างนี้เนาะ อันแรกนะครับก็คือในในในส่วนของตัว mobility นะครับก็คือเอ่อปั๊มหยอดหน้าปั๊มนะครับที่ที่ว่าเราเติมเติมนะครับประมาณ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับของโครงสร้างรายได้ทั้งหมดเนาะโอเคนะครับแล้วก็ประมาณสัก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของตัวไลฟ์สไตล์นะครับก็เป็นพวกอะไร เอ่อคาเฟ่อเมซอนนะครับแล้วก็ในส่วนของพวกเอ่ออะไรนะ ฮั่วเซ่งฮงนะครับแล้วก็ในส่วนของไก่เท็กซัสนะครับก็อยู่ในหมวดของตรงนี้แหละนะครับประมาณสัก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีของ global ด้วยนะ โอ อาร์ ของเราไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมนะก็ไปลุยต่างประเทศด้วยนะครับก็มี ส่งรายได้กลับมาที่ไทยเนี่ยประมาณสัก หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ แหมไม่น้อยเหมือนกันนะแล้วก็อันนี้คือ market share ของตัว โอ อาร์ นะครับก็ประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงมากๆเลยในตลาดนะครับผมอันนี้คือโครงสร้างรายได้นะครับก็คืออ่านี่คือ sales revenue นะครับก็คือประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านถือว่าเยอะนะแล้วก็ EBITDA นะครับก็คือ รายได้จากการดำเนินงานนะครับแล้วก็โดยที่ไม่ได้โดยโดยที่ไม่ได้หักค่าเสื่อมนะอ่าโอเคก็คืออยู่กลมๆประมาณ หกพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ net income นะครับหรือว่าเอ่อ net profit margin เนี่ยก็อยู่มาสัก สามพันแปดร้อย นะครับรายได้ที่หักจากอะไรภาษีแล้วแล้วก็หักจากตัวค่าเสื่อมแล้วนู่นนี่นั่นแล้วก็หักจากตัวเอ่ออัตราแลกเปลี่ยนแล้วเนี่ยก็เหลือประมาณนี้แหละครับ สามพันแปดร้อย นะครับก็ถือว่าสูงอยู่ดีนะโอเค ในส่วนภาพรวมของปั๊มนะครับก็มีประมาณ สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อย แล้วกันอืม สองพันสี่ร้อย แล้วกันนะสถานีเติมเติมปั๊มน้ำมันและ โอ อาร์ เริ่มมีสถานี อี วี ชาร์จแล้วนะจ๊ะเออประมาณหนึ่งร้อยสาขาก็ถือว่าสูงนะถือว่า ร้อนแรกเนี่ยลองลองตลาดดูก่อนว่าตลาดตอบรับเป็นยังไงถือว่าโอเคนะถือว่า ลองไปใน ในใน part ที่ตัวเองแบบเรียกว่าเรียกว่าไงพยายามจะ disrupt ตัวเองตลอดเวลานี่ถือว่าโอเคนะอ่าร้อยสาขาเชียวนะโอเคนะครับแล้วก็ตัว คาเฟ่อเมซอนเนี่ยมีประมาณ สี่พัน สาขาเลยถือว่าสูงมากๆนะครับแล้วก็มีเอ่อเซเว่นก็มีจิฟฟี่อะไรอย่างเงี้ยประมาณ สองพัน สาขานิดหน่อยนะครับประมาณนั้นเนาะโอเคอันนี้ เอ่อ Key Factory นะครับก็ตรงนี้ไม่มีอะไร เนาะอันนี้คือราคาน้ำมันนะก็เขาก็บอกว่าเนี่ยประมาณประมาณร้อยเหรียญอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ต้องบอกก็รู้ไงตอนนี้เติมลิตรจะห้าสิบอยู่แล้วถูกไหมเออแล้วก็ จี ดี พี แล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็สถานการณ์โควิดอะไรอย่างเงี้ยนี่ไม่มีอะไรข้างๆไปนะครับตรงนี้นะครับโครงสร้างรายได้ที่เราแตกมาจากเมื่อกี้ นะครับว่า เพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงยังไงเนาะเออในสถานการณ์ของตัวโครงสร้างรายได้นะครับที่เข้ามาทั้งหมดเนาะก็เพิ่มขึ้นจากเดิม Y on Y ก็คือ คิว หนึ่ง ของปีนี้นะครับไปเทียบกับ คิว หนึ่ง ของปีที่แล้วเนี่ยสถานการณ์เป็นยังไงบ้างก็ถือว่าเพิ่มขึ้นประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะโอ้โหถือว่าสูงเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะแล้วก็เอ่อเพิ่มขึ้นจาก คิว หนึ่ง ของปีนี้ไปเทียบกับ คิว สี่ ของปีที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าสูงอยู่ดีนะถือว่าแข็งแกร่งนะถือว่าเพิ่มขึ้นทั้งหมดเลยถูกไหมทั้ง Y on Y แล้วก็ Q on Q ไม่ธรรมดานะ โอ อาร์ ของเรานะครับ EBITDA นะครับ รายได้นะครับ หลังจากที่ว่าไม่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 หักค่าเสื่อมนะอ่าก็เพิ่มขึ้นมานะครับ ทั้ง Y on Y Q on Q เลย ถือว่าแข็งแกร่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาดูกันมาขั้นสุดท้าย bottom line นะครับ ตัว net profit นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ Y on Y ลดลงนิดเดียวนะครับเอ่อผู้บริหารเขาบอกว่าที่ลดลงมาเนี่ยมันเกิดจากการที่เขาไป ขาดทุนตัวอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ ก็ไม่ได้ส่งเอ่อเรียกว่าถ้าเกิดไม่ได้ขาดทุนจากการดำเนินงานเนี่ยตรงนี้ไม่ไม่ได้ถือว่าไม่ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากมายนะครับ ก็ถือว่ามีกันบ้างนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ตัว exchange rate เนาะ Q on Q ก็ถือว่าสูงขึ้นนะครับผมโอเคแสดงว่าภาพรวมของตัว โอ อาร์ เนี่ยตัวในตัว revenue ถือว่าสูงขึ้นเป็นตามลำดับเนาะทั้ง Y on Y แล้วก็ Q on Q นะครับโอเค จำ part เมื่อกี้ได้ไหมที่ผมบอกว่าเอ่อ โอ อาร์ เนี่ยมีมีสาม สามตัวถูกไหมฮะตัวแรกก็คืออะไรเอ่ยตัว mobility คือน้ำมันหน้าปั๊มนะครับ อันที่สองคืออะไรฮะตัว lifestyle ก็คือพวกคาเฟ่อเมซอนแต่ถ้าเกิดเป็นของเดิมเขาจะเรียกว่าในพวกของอะไรตัว non oil แล้วเมื่อก่อนเนี้ยที่ว่าเขาอยู่ในปตทเดิมตอนตอนที่ผมดู Opp Day นะก็จะมี oil แล้วก็ non oil นะครับเมื่อก่อนเนี้ยนะครับก็คือในส่วนของ non oil แหละนะครับพวกคาเฟ่อเมซอนแล้วก็อันที่สามคือ global คือที่เขาไปลงทุนในต่างประเทศมันจะเป็นยังไงนะครับอันนี้เขาก็แตกมาให้มาให้เราดูนะครับอันแรก part แรกก็คือตัวของตัว น้ำมันนะครับสถานีน้ำมันเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณห้าแห่ง นะครับแล้วก็ตัวการยอดขายของเขาก็เพิ่มขึ้นนะครับในตัวน้ำมันเนาะก็เพิ่มขึ้นทั้ง Y on Y แล้วก็ Q on Q เลยนะครับแล้วก็ อี วี เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณหนึ่งสาขานะครับถือว่าโอเคเหมือนกันนะถือว่ามีการรุกมีการขยายธุรกิจในเชิงรุกเหมือนกันเนาะโอเคเมื่อขยายแล้วก็ต้องดูรายได้ด้วยนะครับว่าขยายไปแล้วเนี่ยรายได้กลับมาไหมนะอ่ามันมันมันจะเป็นยังไงกันบ้างถูกไหมฮะ รายได้นะครับ ก็เพิ่มขึ้นทั้ง Y on Y แล้วก็ Q on Q เลยนะครับ Y on Y เพิ่มประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Q on Q เพิ่มประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะถือว่าโอเคนะโอเคอันนี้ก็ Y on Y ก็ลดลงนิดหน่อยนะครับแล้วก็ Q on Q ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นนะครับอันตรงนี้เนี่ยแรกๆผมก็ไปตามผมก็ไปสรุปมาให้แล้วกันว่าเหตุผลที่ Y on Y ของเขาที่ลดลงเนี่ยเขาเขาอย่างนี้ คือผมเพิ่งรู้ว่าตัว โอ อาร์ เนี่ยเขามีไปทำตลาดในท่าอากาศยานด้วยอ่าอันนี้ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะเขาบอกว่าเหตุผลที่ที่ของของเขาที่ตัว Y on Y ลดลงเนี่ยเพราะว่าเขาคล้ายๆว่าเออตัวนี้ผมผมผมจดมา เรียกว่า เออค่าใช้จ่ายในการเข้าคล้ายๆว่าเป็นค่าแรกเข้าอ่ะเหมือนกับเป็นเป็นค่าค่าเช่าอะไรอย่างเงี้ยสถานที่ในในการที่เขาต้องไป ไปไปขายน้ำมันในท่าอากาศยานอย่างเงี้ยทีเนี้ยผมก็กลับมาคิดนะก็จะมีหุ้นตัวหนึ่งในในตลาดหลักทรัพย์เหมือนกันแล้วชื่อหุ้น บาฟ บี เอ เอฟ เอฟ นะครับก็ตัวนั้นก็ขายน้ำมันในท่าอากาศยานเหมือนกันแสดงว่าผมก็ไม่รู้นะว่า ถ้าอย่างเงี้ย ถ้า โอ อาร์ เริ่มเริ่มเข้าไปทำตลาดในในในท่าอากาศยานเนี่ยตัว BAFS เนี่ยจะส่งผลต่อรายได้ของเขามากน้อยแค่ไหนนะครับก็ต้องไปตามในในหุ้นตัวนั้นด้วยเหมือนกันเนาะถ้าเกิดว่าใครถือหุ้น BAFS อยู่นะก็ต้องตามด้วยนะว่าเออรายได้ของเขาเนี่ยลดลงไหมนะครับแล้วก็ในส่วนของรายได้ของตัว โอ อาร์ เนี่ยเพิ่มขึ้นหรือเปล่าอันนี้มันจะเป็นเรื่องของคู่แข่งแล้วว่าสิ่งที่เราคิดว่าเอ๊ะ margin ที่ว่าดีเนี่ยของตัว BAFS เนี่ยในในอนาคตเนี่ยจะลดลงหรือเปล่าก็ต้องไปตามดูเหมือนกันเนาะโอเคอันนี้คือนี่แหละก็คือค่าใช้จ่ายของของตัว โอ อาร์ นะครับที่มีให้กับตัวท่าอากาศยานนั่นเองนะโอเค อันนี้ก็คือในตัว key สองแล้วนะครับก็คือในส่วนของตัว non oil นะครับผมผมขออนุญาตเรียกว่า non oil แล้วกันเนาะก็คือพวกของตัวคาเฟ่อเมซอนอะไรอย่างเงี้ยพวกหัวเส้นฮง ไก่ทอดเท็กซัสอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่ามีสถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะ ในส่วนของคาเฟ่อเมซอนเนี่ยเปิดเพิ่มขึ้นประมาณห้าสิบเจ็ดสาขาก็ถือว่าสูงเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวรายได้ของเขาเนี่ย Y on Y ถือว่าเพิ่มขึ้นนะอาจจะมีการเดินทางมากขึ้นนะครับจากการคลายตัวล็อกดาวน์นะครับแต่ว่า Q on Q ลดลงนะครับก็อาจจะมาเขาผู้บริหารบอกว่าเหตุผลที่ Q on Q ลดลงเนี่ยเกิดจากที่ว่าเอ่ออะไรอ่ะ มันไม่ใช่ช่วง High Season แต่บอกว่า คิว สี่ เนี่ยมันเป็นช่วง High Season คนเดินทางเยอะก็เลยขายได้ดีแต่พอมันเป็น คิว หนึ่ง เนี่ยมันก็สู้ คิว สี่ ไม่ได้ไงมันก็เลยทำให้ตัว Q on Q หรือจำนวนจำนวน cup ที่เขาขายเนี่ยลดลงนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องไปดูในตัว bottom line ว่าตัว EBITDA ของเขามันดีหรือไม่ดีถูกไหมอ่าโอเคนะครับแล้วก็ตัวส่วนตัวในส่วนของ เอฟ แอนด์ บี นะครับก็พวกเอ่อเพอร์รี่ทีหัวเชิญฮงไก่ทอดเท็กซัสอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวแต่ตัวพาคาเมล่าเนี่ยมันคืออะไรอ่ะผมไม่รู้จักอ่ะ เออผมผมไม่เคยเห็นสาขาก่อนนะมันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะถ้าใครเห็นมาช่วยช่วยคอมเมนต์พิมพ์ตอบผมทีซีมันคืออะไรคือมันขายอะไรอ่ะผมอยากจะรู้เหมือนกันนะก็ ลดลงหนึ่งสาขานะครับโดยรวมนะครับแล้วก็ convenience store ก็พวกเซเว่นอะไรเงี้ยเปิดเพิ่มขึ้นอีกหกสาขานะครับก็ในส่วนของรายได้นะครับก็ Y on Y เพิ่มขึ้นนะจากการคลายตัวถูกไหมแต่ว่าใน Q on Q ก็ลดลงนะครับก็อย่างที่ผู้บริหารบอกนะครับว่ามันไม่ใช่ช่วงหน้า High Season นะครับก็ทำทำให้ตัว รายได้ของเขาเนี่ยลดลงลงไปด้วยนะครับแต่ว่าแต่ที่แต่แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าตัว EBITDA ของเขาเนี่ยกลับสูงขึ้นนะเพราะว่าเหตุผลที่ EBITDA ของเขาสูงขึ้นเนี่ยตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะน่าสนใจ รายได้ลดพอว่าแต่แต่กำไรเนี่ยกลับเพิ่มขึ้นเพราะว่ามีการควบคุมต้นทุนที่ดีขึ้นนั่นเองครับคุณผู้ชมครับก็เลยทำให้ตัว EBITDA ของของตัว ฝั่งของตัว non oil เนี่ยสูงขึ้นนะครับ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ Y on Y ถือว่าสูงนะแล้วก็ Q on Q เนี่ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยถูกไหมครับเห็นไหมครับว่าต่อให้ยอดขายของเขาลดลงเนี่ย แต่ว่าตัวกำไรของเขากลับดีขึ้นนะครับ ก็ถือว่ามีการควบคุมต้นทุนที่ดีขึ้น เขาบอกว่าอย่างนี้ เขาบอกว่ามีการทำตัว ดี ซี ใหม่คือตัว Distribution Center ของตัว Amazon เนี่ยทำให้มีการลดลดต้นทุนที่ดีขึ้นนะครับ เห็นว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนเหมือนกับจ้างเขา เดี๋ยวนี้ทำเองแล้วนะครับ ก็เลยทำให้ต้นทุนตรงนั้นน่ะลดลงนะครับ ก็เลยมีการเรียกเรียกว่ารายได้ไม่เพิ่มอ่ะแต่ว่า cost ลดไง cost ลดมากกว่าก็เลยทำให้กำไรเป็นบวกนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะถือถือว่ามีการปรับตัวนะครับ แล้วก็ส่วนของ global และตัว หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ข้างต้นนะครับ ที่ว่าไปเปิดต่างประเทศนะครับ เปิดต่างประเทศเป็นยังไงบ้างสู้เขาได้ไหมนะครับ สู้ได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเปิดเลยเก้าสาขาเป็นยังไง เออ ถือว่าเชิงรุกนะ Amazon ก็อย่าเพิ่งน้อยหน้าครับบวกไป สิบสี่ สาขาเลย ถือว่าเชิงรุกใช้ได้เลยนะครับ ตัว โอ อาร์ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นขายปกติไม่มีอะไรนะครับ รายได้สำคัญคือรายได้ เปิดมากขึ้น ขยายมากขึ้น รายได้มาไหม ต่างประเทศนะครับ Y on Y เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ Q on Q เพิ่มขึ้น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถือว่า เฮ้ย ใช้ได้เลยนะ ถูกไหม EBITDA ก็เพิ่มขึ้นตามจำนวนยอดขายที่เปิดภาคมากขึ้นอยู่แล้วนะครับ ก็แต่ว่าด้วยจำนวนสาขาที่มันยังน้อยเนี่ย การเติบโตอย่างเงี้ยก็ดูเหมือนตัวเลขก็เลยดูเหมือนเยอะนะครับ ก็อย่าไปหลงเปอร์เซ็นต์กันเยอะนะคุณผู้ชมนะ อันนี้ ประมาณอย่างนั้นเป็นต้นนะ โอเค ถือว่าใช้ได้นะครับ การเคลื่อนไหวเชิงรุกของเขาเนี่ย ทีนี้ ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ก็เป็นตัวเลขทางทางบัญชีว่าโอเค มีการบริหารต้นทุนมากขึ้น เออเอ้ยดีขึ้น ขายได้มากขึ้น Q on Q ทั้ง Y on Y ถือว่าโอเคนะ ถือว่าตัว revenue ของเขาที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ก็มาดูว่า เอ๊ะ key support ที่จะทำให้ตัวตัว โอ อาร์ เนี่ยไปต่อมีอะไรบ้างนะครับ ก็ผู้บริหารก็บอกว่าอาจจะมีเรื่องเรื่องของตัว government spending นะครับ ก็อาจจะมีการคนละครึ่งเฟสห้านะครับ ก็อาจจะช่วยได้นะครับ แล้วก็ การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจต่างๆนะครับ แล้วก็สิ่งที่มันจะเป็นความเสี่ยงนะครับ ต่อตัว โอ อาร์ เองนะครับ เขาก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นส่วนของหนี้ครัวเรือนที่สูงขึ้นนะครับ ก็อาจทำให้การจับจ่ายเนี่ยตรงนี้ลดลงได้นะครับ แล้วก็สถานการณ์ของโควิดนะครับ ถ้าเกิดมีการระบาดกันเกิดขึ้นมาอีกเนี่ย ก็อาจจะทำให้ เอ่อ มีการล็อกดาวน์กันเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็อาจทำให้คนใช้น้ำมันลดลงได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเงินเฟ้อนะครับ ของตัว ค่าใช้จ่ายต่างๆ เงินเฟ้อพวกค่า สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับทำให้คนเนี่ยเหลือเงินในกระเป๋าน้อยลง เมื่อเงินในกระเป๋าเหลือน้อยลง ก็มีการไปซื้อพวกกาแฟกาแฟน้อยลงไปด้วยถูกไหมอ่าก็ต้องเป็นก็มันก็จะเป็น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 คีย์ของความเสี่ยงตรงนั้นนะครับ ก็โดยรวมของ โอ อาร์ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็สุดท้ายนะครับของตัว คิว แอนด์ เอ อันนี้คนถามกันเยอะ อันนี้ถือว่า ดุเดือดเผ็ดมัน ผมเลยว่าก็คือเวลาเขาประชุมพวก Opp Day ครับ ก็คือจะมีอย่างเมื่อกี้ที่ผมพูดพูดให้ฟังนี่แหละ พูดตามสไลด์อะไรก็ว่าไป แต่สุดท้ายจะมันตรงสุดท้ายคือการถามตอบของผู้บริหาร อันนี้มันคุณผู้ชมนะ อันนี้มัน อันนี้มัน มันยังไงก็แล้วแต่ก็พักโฆษณาสักครู่เดียว <laughs> ไม่ใช่ จะพักได้ไง เออไลฟ์สดของเรา นะ <laughs> แบบจะเริ่มกวนอยู่ไหมโอเคมาคำถามแรกเลยที่ขอถามก็มีมีอยู่มาสามคำถามนะครับคำถามแรกก็คือว่าเขาบอกว่า ตัวเลขของเบนซินแล้วก็ดีเซลเนี่ยยังดีอยู่ไหมฮะคือมันมี บางคนเนี่ยเขากังวลนะครับกังวลเรื่องของเอ่อ เอ่อรถไฟฟ้าที่เข้ามา ก็เลยมีการกังวลว่าตัวเลขการเติมน้ำมันเนี่ย ของพวกดีเซลแล้วก็เบนซินเนี่ยยังดีอยู่ไหมฮะนะผู้บริหารก็เลยตอบกลับไปตอบกลับไปแบบแบบ เชิดเชิดยิงหญิงว่าก็ยังดีอยู่ค่ะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ยังดีอยู่นะครับแล้วก็ แถมยังบอกว่าเออตัว ตัวตัวเลขของการเติมน้ำมันในในในหมวดของตัวท่าอากาศยานเนี่ยดูแล้วมัน recover ขึ้นนะครับก็ผมเข้าใจว่าตัวเลขตัวนี้น่าจะมาจากการไอโครงการเราเที่ยวด้วยกันมั้ง ก็เลยทำให้มีการเติมน้ำมันเครื่องบินเนี่ยมากขึ้น นะครับก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าผมคิดว่าส่วนตัวของผมเลยนะผมคิดว่าไอ้เครื่องบินน่ะ มันจะใช้ไฟฟ้ามันคงอีกนานอ่ะถูกไหมเออก็เลยว่าเออเออผมก็เพิ่งรู้ว่าเอ้ย โอ อาร์ ก็ไปขายน้ำมันในท่าอากาศยานเหมือนกันนะก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับก็ถือว่าตอบคำถามอันนี้ไปไปแบบเชิดเชิดยิงหญิงว่าไม่ลดค่ะกับเพิ่มซะด้วยซ้ำนั่นแหละเป็นยังไงนะครับแล้วก็อันที่สองนะครับก็ มีคนถามว่า ขยายแผนการการขยายแผนของตัว โอ อาร์ เป็นยังไงบ้างครับผู้บริหารก็บอกว่าก็จะพยายาม keep keep เอ่อ keep target ของเขาเอาไว้นะครับก็คือตัวสถานีน้ำมันเนี่ยประมาณร้อยสาขาต่อปีนะครับแล้วก็ตัวคาเฟ่อเมซอนเนี่ยประมาณสี่ร้อยสาขาต่อปีนะครับก็พยายามจะ keep ลูกตรงนั้นเอาไว้นะครับตามที่ผู้บริหารบอกนะแต่ว่า ผมว่าส่วนตัวก็ยังมองว่าอาจจะบวกลบขึ้นลงได้ก็อย่าไป stick เรื่องสาขามากๆแล้วกันเนาะก็ stick ตัวตัวเลขกำไรตัว อี บิทดา ดีสุดแล้วนะครับ แล้วก็มีคนถามว่าดีลนะครับดีลที่จะไป merge ใครเนี่ยมีอีกไหมเพราะว่าผมไม่แน่ ผมไม่แน่ใจว่า โอ อาร์ ไปซื้อคามูป่ะตัวไอตัวชานมไข่มุกอะ คือผมผมตามล่าสุดนี่คือผมผมก็ไม่ค่อยตามนะเพราะว่ามาคือผมผมก็ดูหุ้นอย่างอื่นเยอะ รู้สึกว่าจะมีเขาไปซื้อโอกาจูใช่ไหมแล้วก็มีซื้อคามูมั้ยไม่แน่ใจอ่ะถ้าเกิดว่าใครรู้ยังไงบอกผมทีนะเพราะว่า ผมก็บางทีผมก็ไม่รู้จริงนึกออกครับแต่ว่า ก็ก็ก็แล้วไอ้คนถามคนเนี้ยก็มีอีกอันนึงก็ถามแบบถามเหมือนด่าเหมือนกันนะถามว่าทำไม กาแฟอเมซอน รสชาติไม่คงที่ <laughs> อันนี้คืออันนี้คือแบบถามหรือว่าด่าผมผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะแต่แต่มีคนถามอย่างเงี้ยเออผู้บริหารก็บอกว่าก็เดี๋ยวจะต้องไปไปไปกลับไปดูฝ่าย audit ด้วยแล้วกันนะครับว่า audit เนี่ยทำงานดีไหมแล้วก็เออเห็นว่าสาขาที่เซ็นทรัลเวิลด์มั้งเริ่มมี robot เข้ามาใช่ไหมอ่ามามามาชงแทนคนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าเออเหรอเออก็ก็คือจะแก้ปัญหาตรงนั้นนะครับส่วนตัวของดีล ดีลที่จะเพิ่มขึ้นเออในปีนี้เนี่ยมีอีกไหมก็ผู้บริหารก็บอกว่าก็พยายามจะพิจารณาอยู่นะครับว่าจะมีดีลอะไรที่เหมาะสมแล้วก็ พอที่จะแบบว่าไม่แพงเกินไปแล้วก็เป็นดีลที่ดีสำหรับตัว โอ อาร์ นะครับแล้วก็เป็นการแล้วก็จะเข้าไปลงทุนประมาณอย่างนั้นแล้วก็คิดหลักๆก็ประมาณนี้นะครับในตัวของ โอ อาร์ นะครับก็ประมาณอย่างนั้นเนาะก็โอเคเฮ้ยผมก็รอดจนได้นะ อี พี เนี้ยผมว่าผมจะไม่รอดแล้วผมต้องกดตัว stop share ก่อน โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมฮะก็อันนี้ก็เป็น อี พี แรกของผมนะก็พยายามจะสรุป Opp Day นะครับให้กับคุณนักลงทุนทุกท่านนะครับได้มาติดตามรับชมรับฟังกันละกันเนาะก็ชอบยังไงหรือไม่ชอบยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ให้ผมด้วยละกันเนาะเพราะว่า คือ อี พี แรกนะก็คือเกิดจากที่ว่าผมจะพยายามหัดทำช่อง YouTube ทีนี้ก็แบบว่า พยายามจะหาผังรายการใหม่ๆนี่ออกปะตอนแต่เดิมเนี่ยมี วันอังคารก็จะเป็นคุยสนุกสไตล์ วี ไอ กับอาจารย์พี่บอลถูกไหม พฤหัสก็จะเป็นคุยกฎหมายกับอาจารย์กุ้งถูกไหมว่าอาจารย์กุ้งเนี่ยติดทำ thesis อยู่วันนี้ผมก็เลยมาทำแทนนึกออกไหมก็เป็นก็เลยเอารายการใหม่มาเปิดตัวเลยนะครับแล้วก็วันศุกร์ก็จะเป็นผมก็คือเอ่อคุยสัพเพเหระนะครับก็สรุปภาพรวมของเซตในแต่ละสัปดาห์เนาะก็ หวังว่าทุกคนจะชอบ อี พี นี้นะแล้วก็ชอบไม่ชอบยังไงก็ช่วยมาคอมเมนต์ให้ผมฟังด้วยแล้วกันนะผมจะเอาไปปรับปรุงต่อไปนะครับแล้วก็อยากให้ผมทำรายการเกี่ยวกับหุ้นนะครับการลงทุนแบบไหนเนี่ยก็คอมเมนต์เอาไว้ให้ผมได้แล้วกันนะผมก็จะพยายาม ทำให้ทุกคนพอใจสุดที่สุดนะครับโอเคนะครับก็ อี พี นี้หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะแล้วก็ ฝากช่วงรายการนี้เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจให้กับทุกคนด้วยแล้วกันนะครับช่วง สรุป Opp Day กับผมนะกิตนิสวรรณนะครับเจ้าของเพจ วี ไอ เลือดผสมนะครับวันนี้นะครับก็มากันแบบสั้นๆนะครับก็คือใครไปดู take แรกก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะก็โอเคประมาณอย่างนั้นเป็นต้นเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่กับผมวันพรุ่งนี้นะก็วันศุกร์นะครับก็คุยสัพเพเหระอันนี้ไม่พลาดอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่าเซตภาพรวมของเซตเป็นยังไงกันบ้างและ เซ็ตของเรายืนเหนือ หนึ่งหกสามศูนย์ ได้หรือไม่ในวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวเรามาตามกันเนาะโอเค วันนี้ขอบคุณผู้ชมทุกทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังกับผมนะครับ วันนี้สมควรแก่เวลาแล้วกับผมกับผมนายกิตติสุวรรณเจ้าของเพจ Vi เลือดผสมวันนี้ต้องขอตัวลากันก่อน ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย